โอ้โหนี่ฮะข้าวเม่าทอดนะ น้าเล็กซื้อจากตลาดนัดมาเนี่ย
ก็มันตัวใหญ่กว่าจิ้งหรีด
30 บาทนะก็ตกละชิ้นละ10 บาท ถือว่าน่ากินนะหากินยากฮะเดี๋ยวนี้ เนี่ย เดี๋ยวน้าเล็กพาชิมว่ารสชาติเป็นยังไงใช้ได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันหน่อย นี่ฮะขออนุญาตใช้มือนะนี่ฮะชิ้นแบบนี้เลย
ก็มาเป็ดอร่อย
เนี่ย ชิ้นใหญ่ๆชิ้นละ10 บาท เดี๋ยวลอง
ไป 400
บีออกดูนะ
แพง
นี่ฮะ
มันคืออะไร
ข้าวเม่า
อ่านเมนูที่แบบคิดว่า
ข้างในก็เป็นกล้วย
ดูเมนูแล้วเดี๋ยวบอก
เหมือนกล้วย
เสือร้องไห้
เล็กๆอ่ะเหมือนเล็บมือนางอะไรประมาณนั้น ดูฮะ
จิ้นอูเลยเหรอ มันคืออะไร
เล็กชอบกินเนี่ยมันไม่มีกล้วยก็อร่อยเหมือนกันนะ
ก็ไอ้นั่นไงแหนมไง แหนม
หอมอร่อย
ไข่อะ
ไม่รู้ว่าจะสั่งอะไร
รถด่วนทอด
นี่แหละของแบบไทยๆเราบางทีหากินยาก
แกงฮังเล
ข้าวเม่าทอด
แมงจอน
อร่อยอร่อยฮะ30 บาทนี่คุ้มเลย
แกรู้จักแมงจอนไหม
เรากินไม่หมดหรอกเดี๋ยวแบ่งปันให้น้องๆเขากิน
มันจะเป็นประเภทไม่มันอยู่ในน้ำอยู่ใน
อร่อย
แมงกะชอน
นา เออแมงกะชอน ที่ถุงทอดก็ตัวไอ้นั่นทอดนั่นแหละ ไข่
อร่อยมากอร่อยมาก
ไข่ปาล์ม
รู้ว่าในไข่ปลาก็คือเอาไปย่างถูกไหมใส่ใบตองแล้วเอาไปย่าง
ไข่ป่ามนี่มันน่าจะเป็นไข่ไอ้นี่เขียวๆป่าวะไข่ป่าม
ไม่คือการที่เอาไข่ใส่ใบตองแล้วเอาไปย่าง
สำหรับคลิปนี้ก็พามาชิม ข้าวเม่าทอดอร่อยจริงๆเขาบอกสวัสดีครับ